พ่อล้างรถค่ะ น่ารัก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ปุ๊กกี้สาวไทยสะใภ้ชนบทเยอรมันนะคะ สำหรับในยุโรปเนาะช่วงหน้าร้อนแล้วก็ช่วง summer ช่วง winter เขาก็จะมีกิจกรรมการเปลี่ยนล้อรถนั่นเองเพื่อให้เหมาะกับสภาพอากาศนะคะ อันนี้ก็เป็นช่วงหน้าร้อนแล้วเราก็พามาทำงานมุมตรงนี้นะคะ คุณแม่ก็ขออนุญาตถ่ายภาพนะ พ่อกับลูกก็ช่วยกันเปลี่ยนนะ เจ้าแมวดำอาคิราก็มาให้กำลังใจนะ วันนี้ก็วืดวือกันนะคะ ลูกชายก็ช่วยพ่อล้างล้อรถ ซึ่งมันก็เป็นล้อที่เก็บเอาไว้เนาะ เราต้องเอามาเปลี่ยน ก็ช่วยกันสองคนพ่อลูกนะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ลูกชายสามารถที่จะช่วยงานพ่อได้เยอะนะคะ ไม่ว่าจะช่วยแม่ตัดหญ้าด้วย ช่วยพ่อเปลี่ยนล้อรถนะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่เราก็จะมีความสบายใจไปอีกหนึ่งอย่างเมื่อลูกโตขึ้นเนาะ บางทีก็ดี บางทีก็ไม่ดี ก็ต้องค่อยๆเรียกว่าสอนกันไปเนาะ การใช้ชีวิตในต่างแดนก็อย่างที่บอกทุกอย่างเราทำเองเกือบทั้งหมดเนาะ เพราะสามีเราเป็นคนโสดเขาจะทำเองทุกอย่างในบ้านนะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่เราจะบอกว่าเราน่าจะเรียนการก่อสร้างมา หรือไม่ก็ช่างยนต์ช่างอะไรสักอย่างเนาะ มันจะต้องได้ทำในสิ่งที่เราคาดไม่ถึงเนาะ ทำงานสวนงานบ้านอะไรแบบนี้ อันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่ใครมาได้สามีแบบธรรมดาการใช้ชีวิตง่ายๆเนาะในชนบทที่เราอาศัยอยู่คุณก็จะต้องทำได้ทุกอย่างนะ ก็เป็นการช่วยกันเนาะ การสร้างครอบครัว การช่วยกันในสิ่งที่เราสามารถทำได้เนาะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่เราไม่ได้มโนว่ามีสามีชาวต่างชาติแล้วเราจะแบบอยู่ดีๆก็จะรวยมีเงินมีทองนะ มันก็เป็นแค่บางคนนะ สำหรับในช่องของเราอย่างที่บอก แชร์ชีวิตของคนไทยในต่างแดนก็เป็นชีวิตจริง แล้วก็ชีวิตที่เราพบเจอมาก็จะมาบอกเล่าเรื่องราวต่างๆในยุโรปนะคะ ซึ่งใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ก็สิบปีกว่าแล้วนะคะ เราก็เรียกว่าใช้ความอดทน ความรักต้องอดทนนานอย่างที่บอกเนาะ แล้วก็ใครมีลูกด้วยคุณต้องเพิ่มความอดทนขึ้นไปสองเท่า กับสามีด้วยคุณก็ต้องใช้ความอดทนอีกนั่นแหละนะคะ เราจะบอกว่าปัญหามีแน่นอนนะ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่มากหรือน้อยอยู่ที่ว่าเรา จะแก้ปัญหาได้อย่างไรเนาะหนึ่งสิ่งเลยถ้าคุณได้แฟนที่เขาไม่เจ้าชู้ นะคะ ไม่เจ้าชู้กับ ถึงแม้ว่าจะไม่รวยคุณก็จะมีเรียกว่าความปลอดภัยในระดับหนึ่ง นะคะโอ้ยลูกชาย ลูกชายบอกว่ามาม่าถ่ายได้เนาะวันนี้ก็เลยขออนุญาต อยากจะถ่ายบรรยากาศพ่อลูก ช่วยกันทำงานนะอันนี้ก็เป็นความสุขเล็กๆในช่วง ฤดูร้อนเนาะหน้าร้อนเราก็จะมีกิจกรรมในครอบครัวหลายๆอย่าง นะคะไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักในสวนเนาะเราก็มีปลูกหลายอย่างแล้วก็การ พาท่องเที่ยวต่างประเทศเนาะเที่ยวในยุโรป แล้วก็การทำงานในต่างแดนเราก็จะมีงาน ที่เรียกว่าใครมาที่นี่คุณก็สามารถทำได้เลยเนาะมีหลายงานนะไม่ว่าจะงานนวดงานทำความสะอาดงานแม่บ้านโรงแรมงาน เอ่อ เรียกว่าอะไรนะเอ่อดูแลคนแก่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะก็มีให้ทำเยอะแยะงานร้านอาหารอะไรแบบนี้ด้วยนะโอ้โหวันนี้แดดดีนะแมวก็อยากจะมาช่วยเราด้วยนะ ใครไม่มีลูกชายคุณก็ลองเลี้ยงแมวนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะอยากมีลูกกับเขาอยากจะมีแมวคุณต้องถามเขาให้เรียบร้อยนะ อันนี้เป็นหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆนะคะอยู่ดีๆคุณจะปล่อยให้ท้องเลยเนี่ยเขาอาจจะ ไม่ได้ปลื้มกับคุณนะความรักคุณอาจจะจบ เส้นทางรักคุณได้เลยนะคะอันนี้ก็อยากจะบอกเอาไว้ แล้วใครที่มาเยอรมันเนาะคุณก็ต้อง เรียกว่าต้องเรียนหนังสือนั่นเองนะเพื่อที่เราจะได้ พูดภาษาอะไรเป็นบ้างเนาะอันนี้ก็อยู่มาสิบปีแล้วก็ใช่ว่าจะรู้เรื่อง แต่เราคิดในแง่บวกนะเราอย่าไปทุกข์นะไม่รู้ก็คือไม่รู้ นะคะมันก็ต้องใช้ไม้ใช้มือ ในการที่จะ สื่อสารนะคะเราอย่า กลัวแล้วอย่าคิดลบนะเราต้องไปต่อไหนๆก็มาถึงขั้นนี้แล้ว นะคะวันนี้แค่ช่วงการเปลี่ยนล้อรถนี่ก็ต้องใช้เวลา เยอะนะล้อรถที่นี่นะอย่างล้อรถที่มัน ไม่ใช่ standard เนี่ยอย่างเงี้ยที่เปลี่ยนเนี่ย เราจะต้องไปแจ้งก่อนนะเพราะว่ามันจะวิ่งไม่ได้มันจะเป็นล้อที่เล็กกว่าล้อจริง ที่นี่ตำรวจจับนะ สามีก็จะต้องไปทำการ แจ้ง นะคะที่กรมการขนส่งนะว่าซื้อล้อรถแบบนี้จะขออนุญาตวิ่ง ถึงได้มาใส่ในรถได้นะเราจะมาใส่มั่วๆก็ไม่ได้อีก ที่นี่กฎหมายเขา ชัดเจนที่สุด แล้วก็เขา บังคับใช้จริงเนาะไม่มีใครอยากแหกกฎนะคะ ถึงบอกว่าที่ต่างประเทศเนี่ยจะมี ระเบียบเรียบร้อยแล้วผู้คนเรียกว่าการขับรถเนี่ยปลอดภัยกว่าที่เมืองไทยเนาะเพราะว่าเขาจะ เคร่งครัดแล้วก็ เหมือนเขาจะมีแบบความ เอ่อหรือว่าเป๊ะๆอยู่ในใจของเขาได้รับการสั่งสอนมาแบบนี้เนาะอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่ เราจะไปเปลี่ยน เขาเนี่ยยากมากถ้าเขาเชื่ออะไรเนี่ยเขาจะเชื่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วทำอะไรเนี่ยเขาต้องทำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่มีเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะสามีนี่โอ้เราบางทีก็ ปวดหัวนะเพราะว่าเขาจะเป๊ะ มากๆเลยอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่คุณจงระวังนะ ใครที่มีแฟนที่แบบ เงียบๆแล้วก็เป๊ะๆเขาจะไม่ให้เราเข้าไปยุ่งใน พื้นที่ส่วนตัวเขาเยอะนะเพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆ นะคะค่อยๆ เปิดใจค่อยๆ ถามหรือใช้การถามที่แบบ เรียกว่า มีมีวิสัยทัศน์การถามที่ดีเนาะอันนี้เราก็ต้องเรียนมาด้วยก็น่าจะดีนะสำหรับในต่างแดนถ้าอยู่ชนบทเรา <laughs> จะไม่ได้ใช้ความรู้ที่เราเรียนมาเยอะนะเราก็จะมา อันนี้เขาก็จะต้องใช้เอ่อหรือว่าน้ำมันเคลือบก่อนนะเพื่อที่ให้มัน ไม่อะไรนะไม่ ให้มันหล่อลื่นได้ดีนั่นเองนะคะ ก็เป็นคลิปการทำงานในครอบครัวของเรานะคะ ซึ่ง ตอนนี้เราก็จะมีกิจกรรมช่วงหน้าร้อนเนาะ ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมในช่องของเรานะแล้วเจอกัน คลิปหน้านะคะมีอะไรมาแบ่งปันเล่าสู่กันฟังนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ